พี่น้องครับในที่สุดก็ได้มาครบแล้วนะครับ Big Soft Kabuto ครบทุกร่างนะครับ มี Mask Form Rider Form Hyper Form เลยนะครับ จับผิดกันเอานะครับว่าขาดอะไร
変身。
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆ Mask Rider กด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำผลงานดีๆมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เฟิร์สเปิดลังของเล่น EP 6 นะครับ วันนี้มี 2 กล่องเลยนะครับ กล่องเล็กกล่องใหญ่นะครับ กล่องล่างนี่ 11 กิโลเลยนะครับ กล่องเล็กนี่ก็เป็นพวกของเสริมที่ใส่กล่องใหญ่ไม่พอนะครับ ก็มาพร้อมกันวันเดียวกันเลยนะครับ ครับ แล้วก็นี่นะครับ ภายในกล่องเปิดให้ดูกันแล้ว ก็ห่อ bubble มาให้ทุกชิ้นนะครับ แน่นหนาแข็งแรงทุกชิ้นนะครับ กล่องก็ไม่มีการยุบจนไปถึงของเล่นผมนะครับ ก็ดีมากเยี่ยม อันนี้เรามาเปิดกล่องใหญ่กันก่อนนะครับ นี่ก็คือของทั้งหมดนะครับ นี่เปิดออกมาแล้วเต็มห้องเลย ห้องอาจจะรกๆแล้วนะครับ ก็พยายามจัดแล้วนะมันได้แค่นี้นะครับผมต้องแกะทั้งหมดเนี่ย กินเวลาไป2วันนะครับเนี่ยกว่าจะได้คลิปเนี่ย เกือบ3ด้วยซ้ำนะครับ ดูของกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยจะแกะให้ดูทุกอันนั่นแหละนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใส่ถ่านมั้งเท่าที่ผมอัดไว้อะเดี๋ยวรอดูกันนะครับไปได้แล้วมั้งมึงจะถ่ายอะไรขนาดนั้นนะโอเคมาแล้ว อันนี้ก็เป็นส่วนของพวก soft นะครับ งานเนี้ย soft เยอะมากเลย ผมไปเอามามันถูกดีก็กะไม่ซื้อไอ้พวก action soft อะ action figure ครับกะไม่เล่นกะจะเล่นเอาอันนี้แหละมาตั้งกับเข็มขัดตั้งกับจุดต่างๆในตู้เราหรือบ้านเรานะครับ ประดับกับพวกเซตของมันอย่างเงี้ยครับ แบบพวกเกนมุไกมุเกนมุกับอะไรเอ็กเซอะไรเงี้ยผมก็เอามาตั้งกับเข็มขัดเอ็กเซนี่นะครับ เพราะว่ามันยืนแข็งแรงมาก ถ้าเป็นพวก action เราก็ต้องมานั่งดัดท่ามันหาฐานให้มันอะไรเงี้ยล้มมาตกมาก็เสียดายเงินอีกเป็นลงเป็นรอยแถมวัสดุแตกง่ายด้วย อันนี้ถ้าโมดีๆทำสีดีมันก็สวยได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเหรียญโอสนะครับ เป็นงานแพ็คน่าจะมือหนึ่งนะ เพราะว่าแพ็คก็ไม่มีรอยยับนะครับ มุมอาจจะมีบ้างนิดนึง แต่นิดเดียวจริงๆผมไม่ซีเรียส ก็ว่าจะเอามาตั้งในตู้แบบตั้งทั้งแพ็คมันนี่แหละนะครับ ตั้งกับพวกชุดเข็มขัดกับพวกชุดอาวุธมันอะไออาวุธปูทูเทล่า ครับอันนี้ก็ซูม ในส่วนของการซูมอุลตร้าแมนนะครับ ได้มา3ตัวนี่คือตัวโปรดเลยนะ แต่ซีโร่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มีโอกาสได้เก็บ Ultra Replica มันก็เลยว่าจะมาตั้งเพราะว่า Figuarts มันต้องขยับอ่ะอันนี้มันยืนแข็งดี ชอบแบบยืนนิ่งๆดีกว่าเพราะว่ามันเอาไปพิงไปอะไรก็ได้เงี้ย มันเขาเรียกมันสมดุลกว่าน้ำหนักการถ่ายน้ำหนักการยืนหรือการพิงเงี้ย Figuarts ถ้าเกิดสะกิดนิดหน่อยก็ล้มได้เหมือนกันเพราะว่าเห็นว่าเดี๋ยวนี้เท้าไม่ได้เป็นเหล็กเพราะว่าผมไม่ได้แกะยังไม่แกะไฟอันนี้ในส่วนพูดมากชิบหายเลยอันนี้ก็ ส่วนของ ถุง candy กาแชท สมุดเลสอะไรวะ book light wonder light book ไอ้สวิตอะไรพวกเนี้ยสวิตนี้เขาแถมมากับกล่องอะไรก็เลยมากองๆไว้งี้ นะครับมีล็อกซีดด้วยเป็นหัวไรเดอร์เลยอันนี้จงใจเลยนะนี่ แต่ก็มีพวกผลไม้กับพวก Energy ปนมาด้วยแต่ว่าจริงๆผมจงใจเก็บไรเดอร์ แต่ที่ชอบสุดเนี่ยคือชอบคูกะอากิโตะนะที่เล่นมาแล้วเนี่ย มันเป็นเสียงตอนเข็มขัดชาร์จอะแล้วมันปิ้วปิ้วแล้วเรา mix เองเหมือนกับตอนที่ มันจะแปลงร่างอะแหละ ก็คือมันจะแบบปิ้วปิ้วปิ้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็ซูมบ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะถ้ามันมองในมุมไกลมันกลัวมันไม่ภาพออกมาไม่สวยก็เลยแบบ ต้องถ่ายหลายๆแบบหลายมุมนะแบบซูมให้ดูด้วย เพราะว่าก็อาจจะมีบางคนเอามือซูมเอาก็มีแบบทางแหกเข้าไปดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกผมก็เลยว่าทำให้ดีกว่าให้มันแบบชัดๆเพราะว่าผมก็มีพฤติกรรมแบบถ่ายเหมารวมมากเกินไปอย่างเงี้ยก็เลยลองเปลี่ยนดูแบบ จี้กล้องเข้าไปทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วลากเอา นะครับก็ดูกันไปนะครับผมอาจจะอธิบายไม่หมดก็มีอะไรก็ถามกันได้นะครับ ไอ้ล็อกซีด ไอ้ ดีเคก็เท่เหมือนกัน มันจะไม่ค่อยแบบโกงเสียงเราเหมือนกับพวกเซเบอร์สมุดเซเบอร์ไรเดอร์มันมีแต่ชื่อไรเดอร์มันไม่มีแบบ moment เสียงของไรเดอร์นั้นในเข็มขัดอะถ้าจะมีก็มีแค่ตอนกดจากสมุดที่เป็น DX เท่านั้น candy ไม่ได้ นะครับ มีฐานสมุดมาด้วยตอนนี้สะสมได้4อันเองก็ว่าจะจบแค่นี้แหละเพราะว่ามัน ตั้งไปมันใส่ได้แค่3เล่มเนาะเราใส่บรรจุใส่ถุงดีกว่านอกจากว่าเป็น DX แล้วเราชอบจริงๆก็ซื้อกันได้ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ต่อได้เรื่อยๆนะครับอยู่ที่จะล้มไหมเพราะว่ามันไม่มีตัวล็อกเลย อันนี้ก็เป็น Big Soft นะครับ มีบิวด้วยมี เซเบอร์ด้วย แต่อันนี้ก็จะให้ดูตัวคาบุโตะนะครับ แบบต้นคลิปที่ ได้ทำไว้แล้ว นะครับคาบุโตะ มีซาซอสด้วยนะแต่ว่าซาซอสก็จะ มีดาบมาให้ด้วย แต่ปลายแอบงอนิดนึง แต่ดาบสามารถพวกบิ๊กซอฟพวกนี้พวกอาวุธถ้าได้อาวุธเมื่อไหร่อาวุธจะสามารถใส่มือแล้วก็ เหน็บข้างด้วยนะ แต่มีใครสาบผมยังไม่ได้แกะเลยไม่กล้าแกะอยากให้อยู่ในถุงเหมือนเดิมเบสแจ็คฟอร์มก็มีแต่ก็ไม่กล้าแกะเหมือนเดิม แต่ใจจริงอยากได้คิงฟอร์มอ่ะ เพราะว่าผมในช่องผมเนี่ยจะเน้นอย่างนี้อย่างเดียวเลยไฟเบสคาบุโตะอย่างเงี้ยคูกากิโตะด้วยแต่ชอบเฟสแรกมาก ซาซอนนี่ก็เท่ ไม่ค่อยมีคนสนใจก็ได้มาถูกนะครับ ข้อมือริวคิก็มีนะ เดี๋ยวก็จะใส่ฐานเล่นให้ดูแต่ว่าตรง ก็เดี๋ยวจะบอกตำหนินั่นแหละแต่อาจจะทำคลิปแยกก็คือฟองน้ำริวคิมันเปื่อยอะแล้วแบบ ผมต้องเอาสกอตเทปดูดออกมาเอาคือถ้าเอานิ้วไปถูถูยังกับถูขี้ไคลอ่ะมันร่วงมาหมดเลยเต็มห้องเลยก็เลยแบบเอาสกอตเทป ติดดึงออกดึงออกก็ไม่ออกสงสัยต้องจุ่มน้ำร้อนล้างคราบกาวออกให้หมดเพราะเขาเหมือนกับเอาฟองน้ำไปใส่ จิ้มใส่กาวแต่ปัจจุบันแก้ปัญหาด้วยการเอาสกอตเทปที่เราติดกำลังส่งแพ็คของเนี่ยติดแม่งเคลือบตาม ฟองน้ำไปเลยคือให้มันตายไปเลยเงี้ยถ้าดูด้านบนก็สวยดูด้านล่างก็จะเห็น นะครับแต่ก็ถ้าโมเป็นหรือ ชำนาญหน่อยก็หาฟองน้ำดีๆมาหยอดกาวแล้วยิงกาวแล้วก็แปะแม่งคืนก็ได้ อันใหม่นะครับ ครับก็อาจจะไม่ได้อธิบายตามคลิปทั้งหมดนะครับก็อาจจะรีวิวของที่ได้แล้วก็ปัญหาที่เจอกันนะครับ แล้วก็ของที่ชอบอะไรเงี้ยปืนดีเจก็มีนะครับ ดีเจก็เล่นสนุกดีก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ ก็สนุกดี นี่ก็เกสรีไว โคเลสนะครับ จักแปลว่าอะไรก็ ซื้อของไรเดอร์เนี่ยนะถ้ารอสัก จากตัวมันถ้ารอสักปี2ปีราคาร่วงเร็วมากโดยเฉพาะพวกอาวุธ แต่ไอ้พวกสมุด DX พวกของอุปกรณ์แปลงร่างเนี่ยดันแพงกว่าอาวุธตลอดเลยสงสัยอยู่ที่ค่านิยมทั้งที่เนื้อพลาสติกเนื้ออะไรไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ เทียบกับพวกอาวุธที่ใหญ่ๆเลยเนาะแต่ว่าก็แพงกว่ามันเป็นค่านิยมมากกว่ามันก็เลยแพง เพราะสมุดอันเล็กนิดเดียวเองพอกได้คีนเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้ก็มาถึงการแกะกล่องเล็กกันแล้วนะครับ ก็เป็นกล่องที่แข็งแรงดีมากเลยนะครับ สามารถเอาไปใช้ต่อได้ ก็เปิดดูด้านในกันนะครับ ชุดนี้ก็ห่อมาให้ทุกตัวเลยนะครับ ห่อบับเบิ้ลมาดีมากให้ทุกตัวเลยกันกระแทกมากนะครับ ก็ห่อมาได้ดีเยี่ยมนะครับ ไม่มีตกหล่นเลย มาตรฐานมาตรฐาน ทีนี้ก็ไปแกะกันนะครับ นี่นะครับของทั้งหมดที่ได้มาก็มีพวก มันจะเป็นส่วนที่เหลือจากกล่องใหญ่นะครับ ที่อาจจะได้มาไม่เต็มกล่องใหญ่ เพราะว่ามันล้นนะครับ นี่นะครับของข้างใน ก็มีพวก soft นะครับ เป็นหลักเลยชุดนี้ ก็มี soft ตัวใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวเอาให้ดู ก็มีอุลตร้าแมน ทาโร่ แม็ก บิวอาร์เมอร์นะครับ จีโอบิวอาร์เมอร์ เอ็กเซอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดล Big Soft ไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้จับข้างในว่ามันจะเป็น soft แข็งหรือว่า soft นุ่มนะครับ ก็ดีมากนะครับ กล่องสวยงามมาก เอาไปตั้งประดับบ้านต่อได้ด้วย เพราะว่ามันเห็นเต็มตัวนะครับ แล้วก็กล่องแข็งแรงดีนะ กล่องแข็งแรงมาก เกินราคาเลยล่ะกล่อง แล้วก็น่าจะเป็นมือหนึ่งมั้งนะครับ เพราะว่าสกอตเทปมันยังไม่มีรอยกรีดนะครับ นี่ต่อไปก็จะเป็นส่วนของสวิตช์นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาให้ดูนะครับ พอดีได้3กล่องใหญ่นะครับ ก็เลยที่เก็บสวิตช์3เขาเรียกว่าอะไร3กระเป๋านะครับ3ใบ ก็เลยได้สล็อตมานี่นะครับ หัวไรเดอร์ที่แกะออกมานะครับ ก็เป็นไรเดอร์ที่ชอบทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ฟลุกมากดีเลยมากเลยนะครับ แต่ก็มีแล้วแหละ แต่ก็ซ้ำก็ดีเหมือนกัน นี่นะครับ คือสวิตช์ที่เขาแยกมาให้จากการซื้อกระเป๋านะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่มาในกระเป๋าให้ คือผมก็เจตนาเอากระเป๋าไปใส่อย่างอื่นนั่นแหละ เพราะมันใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากนะครับ ส่วนสวิตช์พวกนี้ก็มีเยอะแล้วก็เก็บไปนะครับ
Complete.